เดี๋ยวคุณไปดูหลักฐานผม คุณคิดเหรือว่าไอ้วิธีการแบบนี้ แสนสิริทำเป็นครั้งแรกนายเศรษฐาทำเป็นครั้งแรกประเทศไทยไม่เคยทำมาก่อน เขาเคยทำมาแล้วมีกรณีตัวอย่างมีการหารือ มีสรรพากรมีกรมที่ดินหารือกันผมก็จะเอาจดหมายมาให้คุณดูหนักไปกว่านั้นคุณบอกว่าไอ้ข้อหารือเนี่ยมันหารือแล้วก็สั่งกันมันไม่ใช่กฎหมายมันไม่มีการตัดสินขอโทษทีนะครับ ศาลอาญาคดีชำนันเขาเรียกคดีชำนันพิเศษ ก็คดีภาษีอากรเนี่ยแหละครับตัดสินแล้วนะครับ ดังนั้น
แต่ก็เรื่องของคุณเศรษฐาที่ไปยื่นสรรพากรเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคุณชูวิทย์ได้คำตอบจากสรรพากรมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ผมเนี่ยเป็นคนชอบขุด ผมเป็นนักแฉ ผมก็จะขุดหลุมพรางไว้ก่อนละครับและล่อให้คุณเดินตกลงนะ เสร็จแล้วผมถึงจะเอาหลักฐานที่ เอามาแสดงให้คุณดูว่าไอ้ที่คุณพูดเนี่ยไอ้พวกผู้รู้กฎหมายทั้งหลายไอ้พวกที่อ่าอ่าเป็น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  เป็นผู้สนับสนุนทั้งหลายที่มาวิพากษ์วิจารณ์เออเขาเป็นการวางแผนภาษีเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ขอโทษนะครับไอ้การทำแบบนี้เนี่ยเขาตัดสินกันมาแล้ว ว่าทำไม่ได้ว่าผิด แต่เลขคดีอะไร ตัดสินว่ายังไง เอาไว้บ่ายโมง
สรรพากรให้ที่ค่ะ
ขนลุก นี่อยู่ข้างๆผมนี่ทนายกระดูกเหล็กนะแล้วผมก็มียี่สิบเอ็ดคดีแล้วจะมีอีกคดีหนึ่งเนี่ย มันทำเพื่อชาติบ้านเมือง คุณเศรษฐากำลังเป็นบุคคลเป็นบุคคลสาธารณะ เสนอตัวเองมาเป็น นายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคน ดังนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยใจเป็นธรรม คุณเศรษฐา เป็นนายทุน เมื่อเป็นนายทุนใช้รถไฟความเร็วสูงสายยิ่งลักษณ์โดดเข้ามาในพรรคเพื่อไทย ไม่ได้ไต่เต้า แต่ไต่อะไรไม่รู้ ดังนั้นเมื่อสิ่งที่คุณเศรษฐา เป็นกำลังจะขึ้นกำลังการมีการโหวตกำลังนำเสนอ คุณสมบัติของคุณเศรษฐานั้น ก็เป็นสิทธิที่ประชาชนอย่างผมจะวิพากษ์วิจารณ์ เพราะเขาบอกว่าในมาตราหนึ่งหกศูนย์ คนที่เป็นนายกจะต้องมีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ อันนี้ผมก็ต้องถามเดี๋ยวต่อไปต้องถาม ทนายอนันตชัยว่า ไอ้ความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์เนี่ยมันหมายถึงคุณสมบัติใช่ไหมมันพูดถึงในอดีตหรือเปล่า หรือ พูดถึงปัจจุบันอนาคต เพราะคุณสมบัติเนี่ยของผู้ที่จะเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเช่นไม่เคยติดคุกติดตารางไม่เคยต้องคดีล้วนแต่เป็นคุณสมบัติในอดีต ดังนั้นก่อนที่คุณเศรษฐาจะมาเป็นนายกก็จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เมื่อมีพฤติการซ่อนเร้น มีพฤติการน่าสงสัยไม่ใช่จู่ๆผมไม่บอกคุณเศรษฐาไปมีพฤติกรรมโน้นพฤติกรรมนี้ไม่ใช่ครับ พฤติกรรมของคุณเศรษฐามาจากการวางแผนร่วมกระทำการร่วมมือสนับสนุน เป็นผู้ซื้อและมีผู้ขายเป็นผู้สัญญากันในการหลบเลี่ยงภาษี ดังนั้นประเด็นนี้คุณเศรษฐาจะฟ้องผมผมก็ยังคุยกับพี่เปียกเฮ้ยเฮ้ยพี่ฟ้องกลับมันเลยดีไหม เพราะว่านี่เป็นการกลั่นแกล้งให้ผมปิดปาก และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวนะไม่ใช่ episode เดียว เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็จะเปิด episode สอง ดังนั้นสิ่งที่ผมพูดนั้นน่ะถ้ามีใจเป็นธรรมคุณเศรษฐาจะต้องชี้แจง